สวัสดีค่ะ ลิซ่าคอนเฟิร์มมาไทย ท่องเที่ยวเบิกงบ หนึ่งร้อย ล้านบาท สัปดาห์หน้าเตรียมเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ จากสำนักข่าวสื่อออนไลน์อย่างกรุงเทพธุรกิจในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รายงานว่า นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้เผยรายละเอียดคอนเฟิร์มว่า ขณะนี้ทางลิซ่าแบล็คพิงค์ได้คอนเฟิร์มว่าจะสามารถมาร่วมงานเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศไทยได้ โดยความคืบหน้าเบื้องต้น ทางเอเจนซี่ไทยได้ประสานไปยังลิซ่าแบล็คพิงค์ได้คอนเฟิร์มว่าศิลปินสาวจะสามารถเดินทางมาร่วมงานเคาท์ดาวน์ได้ อย่างไรก็ตามยังต้องรอการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้า ถึงจะยืนยันได้อย่างแน่นอนว่าลิซ่าจะสามารถเดินทางมาร่วมงานเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสอง ที่ภูเก็ตได้ ส่วนทางด้านอันเดรียอาโบเซลี นักร้องโอเปร่าชื่อดัง ก็ได้คอนเฟิร์มว่าจะมาร่วมงานเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศไทย ซึ่งตอนนี้ก็ยังรอการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการจากไทยเช่นกัน นอกเหนือจากลิซ่าแบล็กพิงค์และอันเดรียอาโบเซลี ซึ่งให้เวลาขึ้นเวทีแสดงท่านละ สี่สิบห้า นาทีแล้ว หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังต้องหารือกันเพิ่มเติมว่าจะดึงศิลปินชาวไทยท่านใดขึ้นเวทีเคาท์ดาวน์ภูเก็ตด้วย เนื่องจากมีกำหนดเวลาจัดงานไว้ทั้งหมด สาม ชั่วโมง ทั้งนี้ทางกระทรวงการท่องเที่ยว ตั้งเป้าผลักดันงานเคาท์ดาวน์ภูเก็ต สองพันยี่สิบสอง ให้เป็นงานอีเวนต์ระดับโลก โปรโมทภูเก็ตในฐานะเมืองท่องเที่ยวระดับโลก World Class Destination สร้างกระแสความสนใจและดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ให้มาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น หลังอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า มายาวนานร่วม สอง ปี สำหรับค่าตัวลิซ่าและอันเดรียอาโบเซลี มีข้อมูลเปลี่ยนแปลงจากรอบที่แล้ว จากรายละเอียดค่าตัวรวมกันแล้วอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท เฉพาะส่วนของค่าตัว ด้านงบประมาณส่วนที่เหลือเช่นค่า organizer ค่าวงดนตรี ค่าเวทีแสงสีเสียง ค่าจัดแสดงพลุ และค่าอื่นๆ จะขอความร่วมมือจากภาคเอกชน มาเป็นสปอนเซอร์การจัดงานเคาท์ดาวน์ซึ่งคาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปเรื่องการจัดงานเคาท์ดาวน์ภูเก็ตทั้งหมด ภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ